อ้าวสวัสดีครับยินดีรับสู่รายการ KruJazzGame นะฮะ ตอนนี้อยู่กับ DeadSpace เจ้าเดิม
You've got two problems, and we're working on borrowed time here.
โอ้ยดำเอ้ย สะดุ้ง
First, there's no fuel in the engines. Second, the gravity centrifuge is offline, which means there's a couple of trillion tons of rock pulling us down.
อ่า
I need you to get that centrifuge operational. Refuel the main engine and fire it up so I can stabilize the ship's orbit.
ไปนะฮะ คุณ Isacc เจ้าเดิม นายช่างของเรานะฮะ อย่าเพิ่งโผล่มานะกูเพิ่งเปิดเกมนะ ตอนนี้เป็นเวลาเกือบเที่ยงคืนแล้วนะฮะ อืม โอเคครับไอ้นี่มันตายแล้ว อ่ากระสุน จุกุกิ ให้เข้าไปในนั้นนะฮะ ก่อนจะเข้าเราก็เช็คของก่อน รื้อของก่อน มันดึกแล้วนะฮะ ผมก็กลัวๆสำหรับเกมนี้ <laughs> กลัวจริงๆนะเนี่ย หืม
Personal log. Acting Chief Engineer Jacob Temple. It's been two days since they pulled that planet open, since the captain died. The panic, the riots,
อื
they were nothing compared with what came after.
ม
Our friends, our co-workers, started coming back. Changed, coming back
รอบนี้ผมซื้อ ปืน
to kill us, drag us away.
ลายกันมาด้วยนะ
Rucker disappeared this morning, and I have to assume he's dead. My crew, they're
ชืบ
starting to crack.
เข้าเซเว่นนิดนึง
I'm trying to keep an eye on them, but right now I have bigger problems.
โอ้อยากซื้อกล่องใหม่มากเลย
We're hemorrhaging fuel, and the primary engine is laboring.
ซื้อกล่องใหม่อย่าง น้อยเราก็จะ
Danvers and I are going to try to reach the fuel depot to see if we can fix it.
ได้
Temple out.
ซื้อกล่องใหม่สักหน่อยเราก็จะ อย่างน้อยก็เพิ่มพลังป้องกันให้เราสบายใจขึ้นอีกขั้นนะฮะ โอเค ไป ไปต่อกันเลย save ก่อนนะ <laughs> เพื่อความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สินนะฮะ อย่าลืม save ก่อนทุกครั้ง จูดจูด ไปเลย ฮ่าฮ่าฮ่า สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น นั่น นั่น เห็นอะไรนอนอยู่ไหมฮะ นั่น เห็นไหมฮะ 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 เห็นไหมครับ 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 โอ้โห ไอ้ห่าเอ้ย ดีนะเนี่ย ยังไหวตัวทัน แน่ แน่ จุกกิ๊ก ต้องไปทางนู้นนะครับ แต่เราขอเสี่ยงทางนี้ดูหน่อย ไม่เสียหายหรอกมั้ง
What in hell is going on here?
เอออะไรเหรอ
Danvers! Henderson! He's crazy. Pulling his own teeth out.
อะ
Henderson, for God's
กระสุน เอ อ
Oh, God. Is he dead?
โอ้พระเจ้า มันตายแล้ว
But he hit that door pretty hard. Man, why would he do something like that? I don't get it.
เอาละเว้ย อย่าเพิ่งโผล่มานะ ใจเย็นๆนะจ๊ะ เบาๆกับเขาบ้างนะ นั่น จึ๊บ โอเคเดี้ยง Database นะฮะ อ้าว เบนช์ เรามี power node อยู่ไหมเนี่ย มีอยู่หนึ่งนะฮะ เราต้องอัพปืนหลักของเรา plasma cutter นั่นเอง โอ้ใจอยากได้ damage เยอะๆจังเลยอะ speed เหรอ งั้นเอาจำนวนกระสุนไปดีกว่าไหม เดี๋ยวไม่เอา อ่าเลื่อนขึ้นหน้านี้ไปแล้วกัน เพื่อที่เราจะเอา damage ทีหลังนะฮะ ชืด จุกกิ๊ก เอฟนี้ผมนิ่งๆนิดนึงนะฮะ เพราะว่ามันดึกแล้ว กลัวด้วย เฮ้ย ก็กังวลว่ามันจะมาหรือเปล่านะฮะ เฮ้ยเชี่ย อืม โอ้โห นี่ ไอ้เลวเว้ย เราพกใบพัดมาด้วยนะ เราได้ยินเสียง ผมได้ยินเสียงตลอดเลยนะ มันเสียงเหมือนหายใจอะไรสักอย่าง ตุ๊กกุ๊กกิ๊ก อืมอืม อืม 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 เอ้ยอย่าเพิ่งมานะ มานี่มานี่ดึงมานี่ดึงมานี่ Come on เอ้ย สภาพมันน่าใช้งานไหมเนี่ย ไอ้ทางแบบนี้มักจะต้องมีอะไรบางอย่าง หรือเปล่าสำหรับเกมแนวนี้ ซึ่งผมก็ไม่รู้หรอก โอ้โหด้านไงเสียง นู่นครับนู่นเห็นนู่นไหม โอ้โห วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งวิ่งมาแล้ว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 วิ่งวิ่ง ตัวโหดด้วยนะฮะ ไอ้เมื่อกี้นี่ตัวดุ เฮ้ยยังมีเสียงอยู่เลย ไหนวะ เฮีย อือโอ้โหเชี่ยเอ้ย
Never should have let him live. Never should have let him live. Shut it, Danvers. Shut it. Engineering log. Temple reporting. Someone has shut off the fuel lines to the primary engine and damaged the valves in the process.
โอ้ไม่รู้ผมจะทนเล่นได้นาน ขนาดไหนนะฮะ
They need to be repaired before I can reopen them, but we're running out of time. With the engine offline, orbit decay will begin in less than ten hours.
พยายามจะทำให้นานที่สุดนะ ฮะ เพื่อที่จะได้ดูกันนานๆนะ
I just can't understand who would do this.
ดูกันเยอะๆ
If it's one of those crazy unitologist bastards, I'll break their neck. Henderson said they were coming. We never should have let him live. Shut up, Danvers! Help me with the tools. Temple out.
โอ้ดูเนี่ยหนอนไหล เฮ้ย เกมแม่งทำ โอ้ยบอสิอยากเดินต่อเลยอีก มันดึกแล้วเนาะโอ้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 บาปกรรมบาปกรรม หัวกลิ้งเลยทีเดียวหืมอ๋อเราต้องไปทางนี้นะฮะ แต่เวนี่โผล่มาทางนี้งั้นผมก็จะซนมาทางนี้ก่อนแล้วกันโอ้โหศพเยอะแยะบ่งบอกถึงอารยะอารยธรรมความซวยของเรานะ เพราะถ้าเกิดมีตัวแม่มันที่อ้วกใส่แล้วขยายลูกเพิ่มได้นี่ ความซวยมาเยือนเราทันทีนะฮะ นั่น ที่ save ที่ save ใครดูผมเล่นก็ทนหน่อยนะ save บ่อยเหลือเกิน ก็กูกลัวนี่ เล่นเกมก็ไม่ค่อยเก่งนะฮะ ตายได้ง่ายๆ ฮะ อ้าว สวยแล้วเต็มเอาอะไรออกดีล่ะ เอาลายกันออกไปอันหนึ่งอืมโอเค ไปต่อ
Whatever you did, it's working, Isaac. I have a fuel reading. It's only a quarter full, but that's enough to orbit once you get the engines online.
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
False alarm. Thought I saw something.
อีฟรีคิก ยังยังมีมายังมีอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง อืม โอ้ยอีอีเด็กเปรต โอ้ อย่าอีกนะอย่าอีกนะ อย่ามีมาอีกนะ กลับแล้วกูกลับแล้ว กูกลับแล้วกูไม่อยู่กับพวกมึงละ ไปแล้วนะ โอ้โหได้ยินเสียงวากไหมฮะ นั่น นั่น โอ้โห แล้วกูเห็นมึงวิ่งไปอย่างนั้น นั่น โอ้ไอตัวเล็กเยอะแยะเลยนะ ตรงนี้ยิงยากมาก โอ้ ต้องขึ้นไปทางนี้นะ โอ้อารมณ์นี้ไม่ไว้ใจทางไม่ไว้ไม่ไว้ใจทางนะฮะ ไม่ไว้ใจเส้นทางแล้วนะฮะ โอ้ย กลัวชีพเป่งเลยเออ เอาเฮ้ยไอ้เหี้ย ชิบหายแล้วฮะ นี่ โอ้ โหโคตรเปลืองกระสุนเลยงานนี้ แม่งเอ้ย ยิงเยอะเกินไปนะฮะ รู้สึกได้เลยว่าตัวเองเปลืองกระสุนมากทีเดียวเชียว อือหือ Flame Field Ripper นะครับ ได้ปืน Ripper มาแล้ว แต่ยังไม่ใช้ก่อนแล้วกันนะฮะ ตอนนี้แค่ลายกันก็ยังไม่ได้เปลี่ยนใช้งานเลยนะฮะ อืม ไอ้พวกกระลอกแพะ ไอ้นี่ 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 ไอ้ตัวปัญหาเนี่ย ไอ้นี่ ก็ยังดีใจที่ในลิฟต์ของเกมนี้ไม่ค่อยมีอะไรนะ นั่น เอาแล้ว โอ้โห ห้องไม่น่าไว้ใจเลยฮะ
This is Temple. Now the centrifuge is offline. We've got four trillion tons of rock hanging off our ass, and without that centrifuge to balance the ship, the gravity tethers will pull us straight down to the colony. I'm heading in there now to see if I can fix it.
ของเต็มนะฮะ ของเต็ม พันแปดร้อย เบนซ์ เช็คก่อนนะฮะว่ามีอะไรอัปเกรดได้ไหม เพราะว่าโหนดเรามีอีกหนึ่งอันนะครับ เออ นี่ฮะ จัดไดเมจก่อนเลยฮะ อะไรไม่รู้เอาโจมตีหนักไว้ก่อน ให้พลาสมาคัตเตอร์เราเทพก่อนนะฮะ อืม เฮ้ย อ้าว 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 โอ้โห นั่นไงฮะ โอ้โห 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 อ้าว เอาแล้วไงฮะ เอาแล้วไง เฮ้ อืมอืม เหลืออีกตัว เมื่อกี้ผมเห็นสามตัวนะ ตรงไหน เฮ้ย โห อือหือแล้วไฟก็เสือกจะติดพอดีตอนที่เรายิงเสร็จอีก
Decontamination sequence complete. Thank you for your patience.
โอ้โหเหรอครับ มึงคอมพีซะกูนี่กูหนาวใช่เนี่ย มึงเป็นระบบคอมพิวเตอร์ภาษาอะไรทำงานห่วยแตกมาก Ripper Blade นะฮะ เราไม่ต้องเอาไปก็ได้ เพราะเราไม่ได้ใช้ปืน Ripper โอ้โห ต้องไปทางนู้น ไปทางนู้นก็ไปทางนู้น อือหือ โอ้โห เห็นรูไหมครับ เห็นรูไหม เอาแล้วไง ขอร้องให้ว่าอย่าเพิ่งเจอบอสเลยนะ โอ้จุด save จุด save จุด save โอเคครับ ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะ กับ chapter ที่สามของ DeadSpace นะฮะ ผมชักกลัวๆแล้วไม่กล้าเล่นต่อ <laughs> กลัวจริงนะฮะ ไม่เคยกังวลกับเกมอะไรมากเท่าเกมนี้มาก่อนเลยนะ โอเคครับผม เดี๋ยวไว้คราวหน้านะฮะ รายการยังไม่ได้โชว์ตัวเลย ว่าทำงานอะไรบ้างนะฮะ ไว้คราวหน้าแล้วกันกับ DeadSpace นะฮะ เรามาต่อกันครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ ขอโทษด้วยนะ นิดเดียวเอง โอเคครับผม ไว้เจอกันคราวหน้าครับ